อืม อ่า ไปดูกันเรื่องราวดีๆกันบ้างนะคะ ที่เชียงใหม่นะ ล่าสุดนะคะ ก็โรงพยาบาลสนามที่เชียงใหม่ สองแห่งเนี่ย มีการปิดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีการทำคลิปน่ารักขึ้นมานะคะ ภายใต้ชื่อศรัทธาที่เรามีร่วมกันนะคะ ก็เพื่อเป็นการขอบคุณทีมแพทย์พยาบาล แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
อ่า นี่แหละค่ะ ก็เป็นคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ซึ่งก็จะเห็นนะคะว่าทีมแพทย์ทีมพยาบาล แล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้องก็คือบุคลากรทางการแพทย์นี่แหละ ได้ทุ่มเทดูแลรักษาและร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์
อืม
โรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ สอง นะคะ จนเสร็จสิ้นภารกิจลุล่วงเป็นผลสำเร็จด้วยดีนะคะ
ค่ะ
เนื่องจากภารกิจ สามสิบ วันในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้า เนี่ย จำนวน สามร้อยเก้าสิบห้า คนของทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะคะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ครบ หนึ่ง เดือนเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม จนสามารถรักษาผู้ป่วยโควิดสิบเก้า หายเป็นปกติกลับบ้านได้ครบทุกคนแล้ว
อืม
อ่า แล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจ
ค่ะ
แล้วก็มีการประกาศปิดโรงพยาบาลสนามเชียงใหม่ สอง โดยระดมทีมบุคลากรทางการแพทย์นะคะ
อืม
ก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่รักษาผู้ป่วยหนักที่โรงพยาบาลเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะที่อยากให้หลายๆจังหวัดนะ ปิดโรงพยาบาลสนามกันบ้าง
อืม
แต่ว่าเราทุกคนก็ต้องช่วยกันอย่างที่คุณปรินซ์ได้เน้นย้ำไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะโอ้โฮ
อืม
ดีนะ อย่างน้อยก็คือมีข่าวดีว่า
ค่ะ
อย่างที่เชียงใหม่สถานการณ์ตัวเลขผู้ติดเชื้อก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนเมื่อก่อน แล้วก็ที่โรงพยาบาลสนามที่นี่เนี่ย ก็คือว่ารักษาจนครบแล้วใช่ไหม ทุกคนหายกลับบ้านแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณหมอคุณพยาบาลก็ได้พักผ่อนนะคะ นี่ดีใจด้วยนะคะ ส่วนที่อื่น
อืม
ๆ นะเราก็ยังเป็นกำลังใจนะคะ
ค่ะ
ยังมีคุณหมอคุณพยาบาลในพื้นที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลสนามทั่วประเทศที่ยังทำงานหนักในช่วงนี้ หลายคนก็ส่งข้าวส่งน้ำไปให้กำลังใจนะคะ อะ